สวัสดีทุกคนนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะนาฬิกาหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิวนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาด้วยละกันนะครับที่ร้านชื่อร้านว่านาฬิกาเห็นแล้วช็อคฝากด้วยละกันนะฮะช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างครับสำหรับนาฬิกาที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับเป็นอ่าคาสิโอนะฮะเป็น Casio ธรรมดานะฮะไม่ใช่ลายสินค้าพิเศษใดๆนะครับก็จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เจ็ด สาม ห้า เอช นะฮะขีดหนึ่ง เอ สอง นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสีดำนะฮะหน้าปัดแบบดำทองโอ้เปิดก่อนปั๊บนะครับปกติก็จะเห็นว่าก็จะมารีวิวแต่รุ่นแพงๆนะฮะ G-Shock บ้าง Baby G บ้างรุ่นธรรมดาที่ฟังก์ชันดีๆไม่มีบ้างเหรอมีนะครับ Casio มีนะฟังก์ชันดีๆราคาไม่แพงมีนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน กลางๆเท่านั้นนะครับในปัจจุบันนะนี่คือราคาที่ร้านนะครับไม่ได้นับราคาที่อื่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันก่อนนะครับตัวเรือนนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใส่แล้วมันลงล็อกกับข้อมือมากๆนะครับดู sportman มากๆนะฮะนี่ดูเลยและรุ่นนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชันถือว่าค่อนข้างมีจุดเด่นเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายนอกกันก่อนนะฮะพิจารณาตามความหล่อนะครับหรือว่าตามความสวยงามกันก่อนนะครับจริงๆตัวนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สีนะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นหนึ่งในสีที่นิยมนะครับก็เลยขออนุญาตนะฮะนำสีนี้จับมารีวิวกันหน่อยละกันนะครับในส่วนของตัวกรอบนะฮะแล้วก็สายตรงนี้วัสดุด้านนอกนะครับตัวนี้จะใช้เป็นเรซินนะครับแล้วก็หน้าปัดนะครับตัวนี้จะใช้เป็นกระจกเรซินเช่นเดียวกันนะครับระดับกันน้ำลึกนะฮะมาตรฐานของ Casio ธรรมดานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรซึ่งถือว่าเพียงพอแล้วนะครับต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับจุดเด่นการออกแบบนะฮะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับแล้วก็อีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือปุ่มกดไฟที่เขียนว่า light อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระบบไฟกันปิดไฟก่อนปิดแล้วมันจะช็อตไหมเนี่ยปิดแล้วมันไม่ค่อยติดว่ะนะครับอ่ะปุ่มกดไฟอยู่ด้านล่างนะอ่าถือว่าไฟนะครับค่อนข้างที่จะเรืองแสงได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลระบบเดียวนะฮะไม่มีเข็มเรียกได้ว่าอยู่ในที่มืดอยู่ในที่สว่างยังมองเห็นนะดูดิไฟนะครับสว่างมากถือว่าตรงนี้ผ่านนะครับอ่าโอเคเอาละแล้วก็ขนาดตัวเรือนนะครับจากซ้ายไปขวาตรงนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับหรือว่า สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรอีกจุดเด่นหนึ่งของนาฬิกาตัวนี้นะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาซึ่งจะทำให้การใช้งานนะฮะค่อนข้างกระทัดรัดแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับบวกกับหน้าปัดที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะตัวเลขใหญ่มากนี่มองไกลๆยังมองเห็นว่าตอนนี้กี่โมงนะครับโอ้สวยงามนอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะฮะก็ยังเน้นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆนะครับแล้วก็น็อตที่ยึดกันกับตัว bezel นะครับหรือว่ากรอบนะฮะตรงนี้สามารถที่จะขันออกได้จริงๆนะครับก็ ลองขันออกดูถ้าเกิดว่าใครเป็นช่างนะครับ ก็ไม่รู้จะขันออกเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งตัวนี้นะครับเขาเขียนมาว่านะฮะสามารถใช้งานแบตเตอรี่นะครับ อายุแบตเตอรี่เนี่ยได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียว ถามว่าเวลาใช้งานจริงๆถึงไหม จะถามว่าบอกว่าถึงไหมก็ยังไม่เคยมีรุ่นไหนที่เขียนว่า สิบ ปีแล้วมันจะพังไปก่อนเพราะผมขายมายังไม่ถึง สิบ ปีไงผมขายมา แปด ปีนี่หรอไหมก็เลยไม่รู้ <laughs> ก็ถือว่ายังไม่มีปัญหานะครับ ก็อาจจะถึงในตามที่เขาเขียนมานะครับ แต่ที่นี้ก็อาจจะระบุว่า นับจากวันที่ผลิตจากโรงงาน อ่า เพราะว่าพอเขาผลิตปุ๊บเขาเขาบล็อกถ่านเข้ามาเลย พอถ่านมันเดินปุ๊บแบตเตอรี่มันเดินปุ๊บในบางทีกว่าจะมาถึง seller ต่างๆ หรือว่าผู้ขายต่างๆเนี่ยอาจจะกินเวลาไปแล้วปีถึงสองปีนะฮะ ก็อาจจะแต่ว่าก็คุ้มแล้วแหละนาฬิกาใส่เกินปี ผมว่าเกินประกันน่ะมันก็คุ้มแล้วเพราะราคามันไม่ได้สูงมาก มันทนด้วยกันน้ำด้วย ตกไม่ค่อยแตกนะครับ นาฬิการุ่นแบบนี้นะครับ เพราะมันเบานะฮะแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งตัวนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของแบตเตอรี่ สิบ ปีแล้วนะครับ ก็คือระบบสั่นที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะฮะ vibration alarm เอ๊ะ สั่นยังไง vibration คือการสั่นเมื่อมีการปลุกนะฮะ alarm vibration alarm สั่นเมื่อมีการปลุกนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูฟังก์ชันการสั่นรวมถึงวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันก่อนว่านาฬิกาตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้าง คุ้มไหมกับการซื้อนะครับอันดับแรกตรงนี้คือหน้าแรกของหน้าปัดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ตรงนี้บอกวันที่นะฮะ เออ ด้านบนบอกวันที่บอกเดือนนะครับ แล้วก็บอกเอ่อวันนะฮะ วันเสาร์เดือนสี่วันที่สี่นะครับ แล้วก็เวลานะฮะ ตอนนี้บ่ายสองสามสิบเก้านาที ตรงนี้เป็นตัวเลขวินาทีนะฮะ ผมขออนุญาตย้ำอีกสักครั้งว่าหน้าปัดเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ดูตัวเลขได้ง่ายนะฮะ โอ้โห ทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เขียนว่าหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ คือรูปแบบเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงก็ได้ ตัวเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบ่ายสอง พี เอ็ม นั่นเองนะครับ นี่ในส่วนของหน้าแรกนะฮะ วิธีการใช้งานเข้าโหมดอื่นนะครับ กดซ้ายล่างนะฮะ หรือที่เขียนอยู่ว่าโหมดตรงนี้ ปั๊บ นี่คือโหมด ที อาร์ นะครับ หรือว่าการตั้งเวลาถอยหลังนะฮะ นี่สังเกตขีดด้านล่างนะครับ จะบอกว่าตอนนี้นาฬิกาอยู่ในโหมดไหนนะครับตรงนี้สามารถที่จะเซตเวลาถอยหลังได้ด้วย ขณะเดียวกันด้านบนนะครับ ก็ยังบอกเวลาปัจจุบันอยู่นั่นเองนะฮะ ฟังก์ชันถัดไปนะครับ ในส่วนของการจับเวลาเดินหน้านะฮะ กดสตาร์ทปั๊บ เห็นไหมฮะ วิ่งเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีแบบเอฟเฟกต์หน่อยๆด้วยนะฮะ โอ้ สวยงามทำได้ดีนะครับ โอเค จับเวลานะฮะ แล้วก็การตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ การตั้งนาฬิกาปลุกนะฮะ นี่นี่คือโหมดการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราจะไปดูวิธีการสั่นของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ว่าสั่นยังไง แล้วก็ตั้งใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนะฮะ สมมุติตอนนี้บ่ายสองสี่สิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นบ่ายสองสี่สิบสามนะ ไปที่นาฬิกาปลุกนะครับ กด adjust นะฮะ ค้างไว้ ปั๊บ แล้วผมก็ตั้ง อันนี้บ่ายสองตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นหมายเลข สี่สิบสาม ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด นะ สี่สิบสาม กด สตาร์ท ไปนะฮะ ปั๊บโอเค ตั้งเรียบร้อย พอเรียบร้อยนะครับ กด adjust สังเกตว่าด้านบนตอนนี้มีจุดดำๆขึ้นมา หมายความว่าตอนนี้พี่ฟังก์ชันนาฬิกาปลุกพี่เนี่ยเปิดใช้งานอยู่นะ โอเค ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ตอนบ่ายสองสี่สิบสามตอนนี้บ่ายสองสี่สิบเอ็ด สามสิบเก้าวินาทีนะครับ ทีนี้นะครับให้เรากดกลับมาที่หน้าแรกนะฮะคือหน้าบอกเวลาแบบนี้นะครับ แล้วให้สังเกตตรงเขียนว่า วี ไอ บี นะครับ ตัวนี้ย่อมาจาก Vibration นะครับ ให้เรากด Start ตรงนี้นะฮะค้างเอาไว้นะครับ ปั๊บ ตรง Vibration ตรงนี้นะฮะ ก็จะขึ้นเตือนเป็นสีดำขึ้นมา ว่าตอนนี้นาฬิกาปลุกแบบสั่นของพี่เนี่ยได้ทำงานแล้วนะ ทั้งนาฬิกาปลุกแล้วสั่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันนะครับว่าผมตั้งไว้เมื่อกี้ตอนบ่ายสองสี่สิบสามใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าบ่ายสองสี่สิบสามเนี่ย ลักษณะการสั่นจะเป็นยังไง สั่นแรงแค่ไหน สั่นนานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบสอง ยี่สิบวินาทีนะครับ อ่า นะครับ นั่นเอง ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ผมว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้อินจัดกับพวก G-Shock อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่างบประมาณเราไม่ได้ถึงมากนะครับ แต่ว่าอยากได้นาฬิกาฟังก์ชันดีๆนะฮะ ใช้งานได้ดีๆ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใกล้จะเลิกผลิตแล้วด้วยนะครับ ได้ข่าวจากเซลล์มานะครับ น่าจะมีรุ่นใหม่ๆออกมา แต่ว่าอาจจะไม่สวยอีกแหละ <laughs> ตัวนี้รีบมีไว้ในครอบครองนะครับอ่ะ ตอนนี้ใกล้แล้วอีกแปดวินะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ลักษณะการสั่นไม่แน่ใจว่าได้ยินไหม จะให้ใกล้ๆกล้อง อ่ะ นี่สั่นอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ที่ alarm ก็กระพริบด้วย อ่า สั่นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการเตือนอยู่ตลอดเวลาเมื่อถึงเวลานี้นะฮะ คือจะมีการเตือนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกห้านาทีเนี่ย vibration มันก็จะมีสั่นอีก สั่นอีก สั่นอีกนะครับ ไปเรื่อยๆ ส่วนวิธีการปิดนะครับ วิธีการปิด vibration alarm ก่อนเลย คือการสั่นนี่นะครับ อยู่หน้าแรกนะ นาฬิกาต้องกลับมาอยู่หน้าแรกก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มโหมดไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ของผมอยู่หน้าแรกแล้ว หลังจากนั้นให้กด start นะครับ ขวาล่างนี่ค้างเอาไว้นะฮะ เพื่อเป็นการปิด ปาบหายไปแล้ว ตอนนี้คือเวลาปลุกเนี่ยก็จะไม่สั่นแล้วนะครับ เวลาปลุกก็จะไม่สั่นแล้ว ระดับการสั่นแรงขนาดไหน สั่นพอรู้สึกตัวผ่านสั่นพอรู้สึกตัวนะครับ เมื่อใส่อยู่ที่ข้อมือนะ ไม่ได้ขั้นถึงสั่นว่าระดับมือถือที่สั่นแล้วมันจะเลื่อนจนถึงขั้นตกโต๊ะขนาดนั้น แต่สั่นพอรู้สึกรู้สึกนะครับ คือใช้งานได้จริงๆนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราผมขออนุญาตไปปิด อ่า อันนี้ก่อน อ่า วิธีการปิดนาฬิกาปลุกนะครับ ให้มาที่โหมด เอ แอล นะฮะ แล้วก็กด split ตรงนี้นะครับ กดไปเรื่อย สองสาม ครั้งจนกว่าสีดำจะหายไป นี่คือนาฬิกาปลุกไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ โอเค เป็นไงบ้างฮะสำหรับการรีวิวเจ้านาฬิกา Casio ดับเบิลยู เจ็ด สาม ห้า เอช จริงๆผมเคยทำคลิปไว้เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ สี่ห้า ปีที่แล้วที่เริ่มเปิด YouTube ใหม่ๆเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็มันเป็นอีกสีหนึ่งแต่คลิปนั้นไม่ได้ละเอียดเหมือนคลิปนี้นะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะสั่งซื้อหรือว่าอยู่หน้าร้านหน้าช็อปใดๆ แล้วหาซื้อได้ก็ซื้อได้เลยไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับ ก็แนะนำนะครับฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันนะฮะชื่อร้านนาฬิกาเห็นแล้วช็อคนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยทาง LINE Inbox Fanpage นะครับ Instagram เว็บไซต์ได้หมดนะฮะสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ได้ร่วมถ่ายคลิปแล้วก็บริการทุกท่านนะครับ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปนะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลย ใต้คลิปบอกได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ